สวัสดีค่ะมาพบกับครูวิวในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ EP 1เทอม2แล้ว อ้าว เอ๊ะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนสบายดีไหมเอ่ย เราเกือบจะได้เจอกันแล้วเนาะแต่ว่าโควิดก็มีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาเป็นเดลต้าพลัสนะคะก็คือเป็นเดลต้าที่แบบว่ารุนแรงมากขึ้นจึงทำให้การเรียนการสอนเนี่ยเราก็เปลี่ยนเนาะปรับเปลี่ยนเนาะก็คือจะเปิดออนไลน์ในวันที่1ถึงวันที่12แล้วเราก็จะดูสถานการณ์ต่อไปว่าจะยังไงนะจ๊ะแล้วบอกข่าวดีให้ว่าอาจ จะมีการเขาเรียกว่า ออนไลน์แบบเห็นหน้ากันมากขึ้นนะคะอาจจะได้พูดคุยสื่อสารกันมากขึ้นเนาะสำหรับ ครั้งนี้เนาะอ่ะคราวนี้มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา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 เสียเวลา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 ครู ขออนุญาตวันนี้ไม่มีโจทย์ไม่มีอะไรเลยนะคะวันนี้เรามาฟังกันอย่างเดียวว่าเฮ้ยเทอม2เนี่ยเราจะเรียนอะไรบ้างเนาะแบบว่าเอ้ยเราจะ เป็นยังไงมีการเจอกันยังไงหรือแบบว่าทำยังไงที่แบบว่าจะให้เราเข้าใจกันมากขึ้นเนาะใครที่ยังไม่ส่งงานนะคะรบกวนนะคะส่งงานให้ครูหน่อยเนาะ เพื่อจะได้มีคะแนนของภาคเรียนที่1เนาะโอเคไหม มาครูมาหมอรำละ มา เขาบอกยาวไปยาวไป เอามารู้จักกับครูวิวอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะเผื่อใครที่ไม่รู้จักครูซึ่งก็อาจจะไม่มีแล้วนะจ๊ะปึ๊บอ้าวครูวิวคนนี้แหละยิ้มแย้มแจ่มใสนะจ๊ะเบิกบานตลอดนะคะ ชื่อเดิมนามสกุลเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะสอนวิชาสังคมเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมแต่แปลกเบอร์โทรศัพท์ทุกคนจะหายเลข4ข้างหลังตลอดเลยนะจ๊ะเบอร์ครู0894916194นะจ๊ะ ติดต่อได้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าครูจะรับสายหรือไม่รับสายนั่นเอง <laughs> เพราะว่าครูเป็นคนไม่ค่อยติดโทรศัพท์นะจ๊ะเอ้าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าคะแนนเทอม2เราจะเก็บยังไงเก็บ50คะแนนเหมือนเดิมลูกจิตวิสัยคือการเข้าเรียน10คะแนนชิ้นงานอีก10คะแนนนะคะแล้วก็สอบระหว่างหน่วย10คะแนนแล้วก็สอบปลายภาค20คะแนนรวมเป็น50คะแนนนั่นเองนะจ๊ะอ้าว เอามาดูกฎกติกากันหน่อยครูวิวขอย้ายกลับมาอยู่ที่เดิม กติกาข้อที่1เลยสำคัญมากก็คือนักเรียนนะคะจดเนื้อหาต่างๆลงในสมุดนะลูกนะเฉพาะตามที่ครูบอกให้จดในคลิปวิดีโอนะคะและก็พยายามอย่าเลื่อนผ่านเลยกรุณาเถอะขอร้องเถอะนะดูให้จบนะคะเพราะท้ายคลิปเนี่ยครูจะมีการบ้านหรือมีชิ้นงานต่างๆให้คุณเพราะบางคนแบบว่าเอ้ยดูดูไปแล้วก็ไปวิชาอื่นซึ่งคราวนี้ก็จะไม่รู้แล้วการบ้านมีอะไรบ้างนะคะ 2ส่งงานตรงตามเวลาเป็นระเบียบเรียบร้อยเดี๋ยวขอชื่นชมก่อนเลยมาไม่เป็นการเสียเวลา 5/1 ก่อน 5/1ชื่นชมผมไม่เห็นแล้วนี่ซูเห็นบออ้าว ชื่นชมนะคะกัญญาณสมพงษ์ยาดานะคะทำงานเรียบร้อยนี่ดูนะเพื่อนทำงานเรียบร้อยมากนะคะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะทำงานมาสวยงามเรียบร้อยมากเลยนะคะชื่นชมนะคะคนที่สองห้องสองนะคะ วันธนวดีนะคะหนูดีนะหนูดีนะหนูดีทำงานเรียบร้อยมากครูวิวชื่นชมนะคะนี่ดูหน้าแรกแค่หน้าแรกก็ประทับใจแล้วนะจ๊ะเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ต่อมา ห้องสามมีสองคนชื่นชมคนแรกเอกพลวิทยาเธอทำงานดีมากเลยนะเอกพลนะจ๊ะทำงานครบตลอดนี่ทำงานวาดรูประบายสีสวยงามมากเลยนะจ๊ะแต่อีกหนึ่งคนนะคะพาขวัญลูกพาขวัญทำงานดีมากเลยนะคะสวยงามตามท้องเรื่องเลยนี่นะนี่วาดผาวาดอันนี้มาเนาะแล้วก็มี ระบายทรงระบายสีอะไรเงี้ยนะคะสวยงามนะคะส่วนคนอื่นที่ไม่ได้ชื่นชมไม่ใช่ว่าไม่ดีนะลูกทำงานดีเรียบร้อยนะคะแต่อาจจะไม่ครบหรือขาดบางสิ่งบางอย่างไปบางคนเขียนเนื้อหาครบเลยแต่การบ้านในสมุดไม่ได้ทำนะคะก็มีนะลูกนะ3สงสัยอะไรทักไลน์ถามได้ตลอดตอบช้าหน่อยแต่ตอบแน่นอนนะคะลูก4เตรียมความพร้อมที่จะเรียนเนาะสุดท้ายคือตั้งใจทำงานเพราะทุกงานครูมีรางวัลให้อยู่แล้วนะจ๊ะ ต่อมาหนังสือเรียนเรายังเรียนหนังสือเหมือนเดิมนะคะหนังสือสังคมนั้นเล่มนี้นะลูกนะเล่มเดิมอ้าวขอสรุปภาระงานหน่อยนะคะภาระงานที่ผ่านมาเนาะมีทั้งสมุดมีทั้งใบงานนะจ๊ะหนูดูตามนี้เลยใครที่ยังไม่ครบกรุณาทำให้ครบเพราะถ้าคุณไม่ทำไม่ส่ง ครูก็ไม่ผ่านนะจ๊ะ ครูใจดีแต่เรื่องการเก็บคะแนนการสอบ เอาความจริงมาพูดกันนะคะว่าทำหรือไม่ทำไม่ทำยอมรับผลคือไม่ผ่านนะคะ แต่ถ้าทำบ้างไม่ทำบ้างมาคุยกันได้นะคะเกรดก็จะตามนั้นเลยแต่คนที่ส่งครบลูกเอ้ยคะแนนทะลุสวรรค์ไปแล้วลูกคือเกรด4มาแน่นอนไม่มีไม่ได้ถ้าคุณส่งครบครูสัญญาสายันสมมุติถ้าเกิดคุณส่งครบได้79อีกคะแนนหนึ่งหรือได้เกรด4ครูวิวช่วยให้เกรด4เลยเพราะครูเห็นแล้วว่าคุณตั้งใจทำงานมาตลอดไม่ห่วงคะแนนเพราะไม่รู้จะห่วงคะแนนเอาไปทำอะไรนะจ๊ะอ้าวอันนี้ภาระงานนะคะ อันนี้ก็ภาระงาน คลิปวิดีโออย่าลืมส่งนะ ภาระงานอันที่3และภาระงานสุดท้ายก็คือสอบท้ายหน่วยอย่าลืมไปสอบนะจ๊ะ อ้าวต่อมาเทอม2ครูสังคมเราจะเรียนอะไรบ้างพระพุทธเรียนไปแล้วพลเมืองดีก็เรียนไปแล้วกฎหมายก็เรียนไปแล้ว เทอม2ค่ะเราเจอ1การปกครองส่วนท้องถิ่นของไทยแอบขึ้นไปหน่อยนึงแล้วจำได้ไหมของเทอม1จำได้หรือเปล่าว่าการปกครองส่วนท้องถิ่น แบ่งเป็นกี่รูปแบบ ใครจำได้ใครจำได้ยกมือขึ้นมา อ้าวใครจำได้มีใครจำได้ไหม ขอบคุณมากค่ะจำไม่ได้แล้วหนูลืมแล้วครูอ้าวมา การปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งออกเป็น4รูปแบบอบตอบจเทศบาลและการปกครองพิเศษก่อนจบเทอม1ครูให้การบ้าน1ข้อจำได้หรือเปล่าการปกครองพิเศษแบ่งออกเป็นกี่ที่ใครจำได้บ้างการปกครองพิเศษแบ่งออกเป็นกี่ที่ เลิกไป การปกครองพิเศษแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือการปกครองส่วนขอโทษการปกครองแบบของ เมืองพัทยากับแบบกรุงเทพมหานครนะคะการปกครองพิเศษมี2ที่คือกรุงเทพกับเมืองพัทยานั่นเองเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเนาะเทอมนี้เนาะ2คือวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เราจะเรียนกันในเทอม2 3คือการผลิตสินค้าและบริการอันนี้เดี๋ยวจะมีให้ทำโฆษณาด้วยนะได้ข่าวว่าภาษาไทยก็ทำโฆษณาไปแล้วใช่ไหม สังคมมีเรื่องนี้ลูกเดี๋ยวได้โฆษณาขายของกันอีกนะคะ ต่อมา เทอม2เรียนอะไรอีกครูเศรษฐกิจพอเพียงสหกรณ์ธนาคาร ภูมิประเทศนะคะภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด77 จังหวัดเดี๋ยวเรามาดูกันว่า77 จังหวัดจังหวัดไหนอยู่โซนภาคอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้ทำอย่างแน่นอนนะลูกนะอ้าวผ่านไป คราวนี้สิ่งสำคัญลูกสิ่งสำคัญที่ครูเป็นห่วงมากเลยขอให้ทุกคนครูวิวต้องเลื่อนตัวไปเนาะเดี๋ยวมันจะชนกับ Open Chat ใช่ไหมครูไปอยู่กับไอ้นี่ได้ไหมไอ้เจ้าตัวไหนได้อ่ะเอาครูต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วแหละตรงหัวอันนี้ไปฟึบ ครูบอกว่าให้หนูนะคะเข้า Open Chat ป .5 Open Chat เดิมแล้วนะของเดิมแล้วนะใครเข้าแล้วก็โอเคใครยังไม่เข้าก็ให้เพื่อนมาเข้าด้วยนะจ๊ะคือจะเป็นการส่งงานตอบปัญหาข้อสงสัยต่างๆนะคะอันนี้ใน Open Chat เนาะแต่ครูสร้างอีกหนึ่งอัน ที่ครูให้ครูประจำชั้นแต่ละคนไปเนี่ยแล้วก็บอกว่าเข้ามานะเข้ามานะอันนั้นเป็นไลน์นะคะไลน์แต่ละห้องมาดู ไลน์อันนี้ไลน์อันแรกป .5/1 ใครอยู่ป .5/1 สแกน QR code อันนี้เลยนะคะไลน์นี้มีหน้าที่ทำอะไร ไลน์แต่ละห้องเรียนนี้มีหน้าที่ 1ทุกสัปดาห์ที่เราเรียนกันเราเรียนจบกันวัน เราเรียนสังคมวันจันทร์กับวันพุธใช่ไหมคะลูก อาจจะเป็นวันศุกร์นะคะ ช่วงเย็นหรือวันพุธช่วงเย็นครูจะมาไขข้อสงสัยทุกอย่าง แล้วอาจจะเอาการบ้านมาทำด้วยกันนะคะ ในแต่ละห้องเดี๋ยวครูจะนัดว่าห้อง5/1วันนี้นะเจอกัน5/2วันนี้นะ5/3วันนี้นะ เจอกันนะคะ ในทางไลน์นะคะไลน์ห้องของเราก็คือ อันนี้5/1อันนี้ใครอยู่5/2สแกน QR code สแกน QR code 5/2ให้เวลารอว่า5/1พูดไปเยอะแล้ว อ้าวไปต่อ5/3ก็สแกนอันนี้ พอสแกนเสร็จเดี๋ยวครูจะนัดวันเวลามาคุยกัน แล้วเอาการบ้านมานั่งทำกัน ใครไม่เข้าใจ มาเรียนด้วยกัน เห็นหน้ากันหน่อยสบตากันนิดนะจ๊ะทักทายเล่นมุกได้นะ แต่อย่ากวนโอเคไหมเล่นมุกได้แต่ว่าต้องมีมารยาทในการ สื่อสารกันด้วยนะคะโอเคไหมเราจะได้มาช่วยกันจะได้ไม่มีงานค้างนะคะครูพยายามหาทุกหนทางนะลูกนะ ให้ลูกเนี่ยได้มีงานมีการบ้านส่งนะคะโอเคไหมอ้าวโอ้โหวันนี้ไวมากไม่มีอะไรที่แบบว่าจะไวขนาดวันนี้อีกแล้ว เพราะเป็นวันแรก <laughs> เดี๋ยวหลังจาก EP นี้เราเรียนกันเต็มเหนียวเอี่ยวเต็มที่ เพราะเรามีเรื่องใหญ่ๆหลายเรื่องเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่เนาะไปแล้วนะ อย่าลืม add ไลน์นะคะไลน์ Open Chat แล้วก็ไลน์กลุ่มห้องของแต่ละห้องด้วยนะ แล้วครูเนี่ยจะ มาเจอกันในรูปแบบแบบเห็นหน้ากันแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพุธที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก สู้ๆ แล้วพบกันค่ะ